รวมวีรกรรมสามนิ้วขาลงม็อบแผ่วค่ะป่วนที่ไหนก็แปลกหน้าแตกจนรีบหนีกลับเรียกได้ว่าช่วงที่ผ่านมาค่ะเป็นช่วงขาลงของม็อบสามนิ้วก็ว่าได้ไม่ว่าจะเกณฑ์คนไปชุมนุมที่ไหนหรือแม้กระทั่งป่วนงานวันสำคัญค่ะโดยเมื่อวันที่ห้าธันวาคมที่ผ่านมาก็ไม่มีใครเอาด้วยมีคนมาร่วมน้อยจนสุดท้ายต้องหนีกลับออกจากพื้นที่หน้าห้างไปอย่างเงียบๆแม้กระทั่งพวกเดียวกันเองนะคะก็ยังเอื้อมถึงพฤติกรรมที่ไม่สร้างสรรค์โดยในวันนี้เนี่ยเราก็จะพาไปย้อนดูวีรกรรมของม็อบสามนิ้วขาลงที่เรียกว่าไปป่วนจุดไหนก็แปลกและจะต้องหนีกลับบ้านกันค่ะขอฝากสินค้าถั่วลายเสือคั่วจากทิศทางไทยค่ะกรอบหวานมันน้ำหนักห้าร้อยกรัมราคาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทสอบถามได้ที่โทร ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด เจ็ด หรือว่า ไลน์ ไอ ดี ค่ะ แอท ช็อปสี่ ดอท สโตร์ ได้เลยค่ะแปลกหนักค่ะสามนิ้วถือป้ายป่วนหน้าไอคอนสยามตะโกนหมิ่นสถาบันไร้คนสนใจสุดท้ายเนี่ยหนีกลับแทบไม่ทันหลังจากเมื่อค่ำวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมที่ผ่านมาค่ะที่เป็นเทศกาลคริสต์มาสนะคะก็ได้มีประชาชนหลายคนเนี่ยออกมาเที่ยวเล่นถ่ายรูปกับต้นคริสต์มาสยักษ์บริเวณหน้าห้างสรรพสินค้าชื่อดังหลายแห่งในพื้นที่ของกรุงเทพมหานครและก็ได้เกิดเหตุการณ์รวมตัวของกลุ่มเคลื่อนไหวทางการเมืองหรือว่ากลุ่มม็อบสามนิ้วจำนวนหนึ่งที่ได้นัดรวมตัวกันทำกิจกรรมกลางลานห้างไอคอนสยามโดยมีการเขียนป้ายข้อความมายืนถือระบุว่าคุกไม่ใช่ที่เขาดาวของคนเห็นต่างแล้วก็มีการชูป้ายข้อความว่าหากรับใช้ใบสั่งอย่างอัปรีตุลาการเช่นนี้อย่ามีเลยเพื่อแสดงออกเชิงสัญลักษณ์โดยมีคลิปวิดีโอปรากฏให้เห็นว่านักเคลื่อนไหวทางการเมืองสองคนได้ถือป้ายซึ่งสวมชุดนักโทษด้วยภายหลังจากที่ศาลไม่ให้ประกันตัวแกนนำราษฎรทั้งนี้ค่ะระหว่างการทำกิจกรรมเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของห้างก็ได้ประกาศแจ้งเตือนกลุ่มนักกิจกรรมพร้อมถือป้ายข้อความว่าไอคอนสยามสถานที่ส่วนบุคคลไอคอนสยามขอสงวนสิทธิ์ในการใช้พื้นที่ภายในและบริเวณโดยรอบอาคารเฉพาะกิจกรรมที่ได้ขอล่วงหน้าและได้รับอนุญาตเป็นหนังสือแล้วเท่านั้นในกรณีที่มีการฝ่าฝืนบริษัทสงวนสิทธิ์ที่จะดำเนินการตามกฎหมายรวมถึงฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายต่อมาค่ะเวลา สิบเก้านาฬิกาทางไอคอนสยามก็มีการแสดงน้ำพุประจำห้างซึ่งบุคคลกลุ่มนี้ก็ได้ทำการชูสามนิ้วและตะโกนคำว่ายกเลิกหนึ่งหนึ่งสองปล่อยเพื่อนเราก่อนจะเดินทางแยกย้ายกลับก็ทำให้มีกระแสวิพากษ์วิจารณ์ถึงความไม่เหมาะสมทั้งเรื่องพฤติกรรมและการฝ่าฝืนกฎของห้างสรรพสินค้าบางคอมเมนต์ค่ะก็เรียกร้องให้ห้างฟ้องเอาผิดกลุ่มม็อบดังกล่าวที่ออกมาเรียกร้องในช่วงที่ประชาชนกำลังออกมาเที่ยวเล่นเฉลิมฉลองในเทศกาลสำคัญโดยระหว่างที่ยืนถือป้ายค่ะก็ได้มีผู้คนเดินสัญจรไปมาแต่ก็ไม่ได้ให้ความสนใจกับม็อบกลุ่มนี้ค่ะ
มาเปิดประเด็นกันค่ะ ดิ้นกันอกแตกตาย สามนิ้วแพ้ยับเยิน ปลุกระดมป่วนวันสำคัญ แต่ม็อบมาหลักสิบ สู้พลังคนรักสถาบันไม่ได้ หลังจากที่เมื่อวานนี้วันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถือเป็นอีกหนึ่งวันที่ได้เห็นความพร้อมเพรียงร่วมใจของพสกนิกรไทย ที่ออกมาตักบาตรทำบุญ เพื่อน้อมรำลึกถึงในหลวงรัชกาลที่ เก้า เนื่องในวันพ่อแห่งชาติและในโอกาสนี้ได้มีประชาชนจำนวนมากนับพันคน มารอรับเสด็จในหลวงและพระราชินีอย่างเนืองแน่น ณ อุทยานเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร เพื่อร่วมชมพิธีวางศิลาฤกษ์แท่นฐานพระบรมราชานุสาวรีย์ และก็มีการชื่นชมพระบารมีของพระองค์ท่าน ท่ามกลางเสียงทรงพระเจริญดังกึกก้องทั่วพื้นที่ แต่ในขณะเดียวกันค่ะ ก็มีรายงานจากกองบัญชาการตำรวจนครบาลถึงสถานการณ์ม็อบที่ออกมารวมตัวกัน โดยมีข่าวการเคลื่อนไหวของกลุ่ม People ศิลปินเพลงเพื่อราษฎร บริเวณหน้าเรือนจำพิเศษกรุงเทพ และกลุ่มผู้ก่อความไม่สงบทะลุแก๊ส บริเวณแยกดินแดง ทั้งนี้พบว่าบรรยากาศที่แยกดินแดง เมื่อวันที่ ห้า ธันวาคมนั้นไม่มีเหตุรุนแรง และมวลชนออกมาจำนวนน้อย เนื่องจากเจ้าหน้าที่กองบัญชาการตำรวจนครบาลเตรียมกำลังพร้อมรับมืออย่างเข้มงวด นอกจากนี้ยังมีการแชร์คลิปของกลุ่มม็อบบางส่วนที่ไปยืนชูสามนิ้วที่ลานสยามพารากอนพร้อมกับเขียนป้ายว่ายกเลิก หนึ่งหนึ่งสอง และมีการล่ารายชื่อคนที่อยากให้มีการยกเลิกโดยการติดสติกเกอร์ลงบนแผ่นกระดาษ แต่ก็พบว่าค่อนข้างเงียบเหงาค่ะ มีเพียงจำนวนไม่ถึง สิบ คนที่เข้ามาป่วนหน้ากิจกรรม ร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี แม้จะพยายามตะโกนว่ายกเลิก หนึ่งหนึ่งสอง แต่ก็ไม่ได้รับความสนใจ อย่างไรก็ตามค่ะ ในโลกออนไลน์ Twitter เจ๊จุกคลองสาม ก็ยังมีการแสดงความคิดเห็นถึงพวกม็อบสามนิ้วที่อยากจะป่วน ไม่รู้กาลเทศะในวันสำคัญ ที่มีทั้งการปั่นแฮชแท็กใน Twitter และการระดมคนให้ออกมาชุมนุม แต่สุดท้ายค่ะกลับไม่มีใครสนใจ โดยเจ๊จุกระบุว่าเจ๊จุกเข้าใจคำว่าสลิมอินดี้ก็วันนี้แหละค่ะ ก็ดูน่ารักดีนะ ทุกคนต่างลงทวิตเอง สร้างแฮชแท็กเอง สรุปมีเป็นร้อยแท็กขำจนลงไปนอนกลิ้ง แค่แฮชแท็กวันพ่อแห่งชาติ แฮชแท็กน้อมรำลึกในหลวงรัชกาลที่เก้า แฮชแท็กทำดีเพื่อพ่อ ติดเทรนด์ทวิตเตอร์โดยไม่ได้นัดหมาย ก็ทำให้สามกีบดิ้นได้แล้ว ที่หนึ่งในทวิต แต่ทำอะไรก็แพ้ก็ไร้ความหมายค่ะ โดยเมื่อวันที่ ห้า ธันวาคมที่ผ่านมาค่ะ จะเห็นว่าประชาชนหลักหลายพันคนได้เดินทางไปร่วมรอรับเสด็จตั้งแต่ช่วงเช้า และเหล่าดาราคนดังต่างก็พร้อมใจกันแสดงความจงรักภักดีต่อสถาบัน มีการโพสต์ค่ะ น้อมรำลึกถึงในหลวงรัชกาลที่ เก้า แสดงให้เห็นว่าการที่ม็อบสามนิ้วพยายามปลุกระดมให้ออกมาชุมนุมนั้น สุดท้ายก็ต้องแพ้ต่อพลังของคนรักสถาบันค่ะ มาเปิดประเด็นกันค่ะ คนในโลกโซเชียลค่ะ ก็มีการซัดยับสามนิ้วป่วนวันสำคัญ ถอยซามไม่สมเป็นอนาคตของชาติ ขณะที่ทางด้านของโบค่ะ ก็มีการชื่นชมผู้จัดงานสปิริตสุดยอด หลังจากเมื่อวันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้มีประชาชนจำนวนมากนับพันคน มารอรับเสด็จในหลวงและพระราชินีอย่างเนืองแน่น ณ อุทยานเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร เพื่อร่วมชมพิธีวางศิลาฤกษ์แท่นฐานพระบรมราชานุสาวรีย์และชื่นชมพระบารมีของสองพระองค์ ท่ามกลางเสียงทรงพระเจริญดังกึกก้องทั่วพื้นที่ แต่ในช่วงเย็นของวันดังกล่าวค่ะ กลับพบว่ามีกลุ่มม็อบบางส่วนไปยืนชูสามนิ้วหน้าลานสยามพารากอน พร้อมกับมีการเขียนป้ายว่ายกเลิก หนึ่งหนึ่ง หนึ่งหนึ่งสอง และมีการล่ารายชื่อคนที่อยากให้มีการยกเลิก โดยค่ะมีการติดสติกเกอร์ลงบนแผ่นกระดาษ แต่ก็พบว่าค่อนข้างเงียบเหงา มีเพียงจำนวนไม่ถึง สิบ คนที่เข้ามาป่วนหน้ากิจกรรม ร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี แม้จะพยายามตะโกนว่ายกเลิก หนึ่งหนึ่งสอง แต่กลับไม่ได้รับความสนใจ ล่าสุดค่ะในโลกโซเชียลก็ได้มีการวิพากษ์วิจารณ์ถึงคลิปดังกล่าว ว่าการกระทำของกลุ่มนี้ไม่เหมาะสมจะเรียกตัวเองว่าเป็นอนาคตของชาติด้วยซ้ำ เพราะไร้กาลเทศะโดยในเพจ Facebook สติฮีโร่ วี สาม ก็ได้มีการแสดงความคิดเห็นถึงประเด็นนี้ด้วยว่า มีกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มเล็กๆไปยืนชูสามนิ้วและตะโกนยกเลิก หนึ่งหนึ่งสอง ขณะที่ผู้ร่วมงานคนอื่นกำลังยืนเคารพและร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีในงานวันพ่อที่สยามพารากอนเมื่อวานนี้ ไม่ไหวนะ ดีที่ไม่มีเรื่องสมงสมองไปหมดละน่าสมเพชขณะที่ทางด้านของโบณัฐฐาค่ะก็ได้มีการคอมเมนต์อีกด้วยว่าเหตุการณ์นี้เป็นตัวอย่างที่ดีเหมือนกันนะคะ ว่าเมื่อมีการพยายามป่วน แต่ยังไม่รุนแรง ถ้าเจ้าของพื้นที่ไม่มีการไปจัดการที่เกินเหตุ ก็ไม่มีอะไร งานก็จบไปอย่างราบรื่น ไม่งั้นภาพก็จะเป็นอีกแบบ ซึ่งจะไม่ดีกับงาน ก็ต้องชมเชยผู้จัดงานและผู้ร่วมงานที่มีความนิ่งพอด้วย อย่างไรก็ตามค่ะได้มีคอมเมนต์วิพากษ์วิจารณ์การกระทำดังกล่าวด้วยว่าอยากเปลี่ยนแปลงประเทศแต่ยังใช้วิธีกวนกวนบาทาแบบนี้ ยังจะหวังเปลี่ยนแปลงอะไร สภาพแบบนี้หรือจะมานำพาประเทศในอนาคต รู้จักอะไรเหมาะสมยังแยกแยะไม่ได้ ขี่แพ้ชวนตี พวกกระจอกในหมู่รุ่นเดียวกัน เลยพยายามหากลุ่มเพื่อหลอกตัวเองว่าตัวเองมีเรื่องที่สนใจ สะใจที่ได้หยามเหยียดคนทั่วไปถึงขั้นสูง เพราะตัวเองสุดแสนต่ำต้อยไร้ราคา เพื่อหลอกตัวเองให้ตัวเองรู้สึกดี ตอนนี้เขารู้ทันกันหมดแล้ว
สำหรับท่านไหนที่มีปัญหาในการสมัครสมาชิกผ่าน YouTube แต่อยากช่วยสนับสนุนพวกเรา เราก็มีแพ็กเกจสนับสนุนทิศทางไทย ที่ท่านจะได้รับพรีเมียมเซ็ตทิศทางไทยหัวใจรักชาติมาให้ท่านสนับสนุนกันได้ง่ายๆ ติดต่อได้ที่ ไลน์ แอท ช็อปซี ดอท สโตร์ ตามที่ขึ้นอยู่นี้ได้เลยนะครับ